สำหรับการติดตั้งโปรแกรม Visual Studio พร้อมกับ Xamarin เริ่มได้โดยการกดที่ลิงก์ด้านล่างของเลคเชอร์นี้ครับ จากนั้นเราจะเปิดไปยังที่หน้าเว็บของ Visual Studio Version Community ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีๆครับ จากนั้นให้กดปุ่มดาวน์โหลด เพื่อเริ่มต้นดาวน์โหลดตัวติดตั้งแบบเบาๆ หรือที่เราเรียกกันว่า Web Installer มาไว้ในเครื่อง ซึ่งเราจะได้ไฟล์ติดตั้งแบบนี้มาเร็วสุดๆครับ เพราะมันเป็นแค่ตัวเริ่มดาวน์โหลดส่วนอื่นๆ ที่จำเป็น ตอนการติดตั้งจริงเริ่มต้นขึ้นนั่นเอง พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมา เลือกที่อยู่ของโปรแกรม Visual Studio ให้เรียบร้อย และเลือกตัวเลือกเป็น Custom กดปุ่ม Next เมื่อเรามาถึงหน้าตัวเลือกฟีเจอร์ที่ต้องการ ให้เลื่อนลงมาที่หัวข้อ Cross Platform และเลือก C#.NET วงเล็บ Xamarin ซึ่งมันจะทำการเลือกส่วนอื่น ๆ ที่จำเป็นให้ด้วยครับ เช่น Android SDK และ Java SE Development Kit นั่นเอง และถ้าเกิดสังเกตเห็นสีสันของโค้ชพลไม่เหมือนกับในเครื่องของเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะโค้ชพลทำการติดตั้งเสร็จไปเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับขั้นตอนต่อไปให้กดปุ่ม next จะเป็นการแสดงรายการฟีเจอร์ที่เราเลือกเอาไว้ให้เห็นอีกทีหนึ่ง และให้เรากดปุ่ม install เพื่อเริ่มการดาวน์โหลดและติดตั้งไฟล์จริงนั่นเอง ซึ่งโค้ชพลขอบอกเลยนะครับ ว่าการติดตั้งเนี่ยจะใช้เวลาพอสมควร เราควรที่จะใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ และเวลาเผื่อไว้สำหรับการติดตั้งครับ แต่ในกรณีที่เราจำเป็นต้องติดตั้งหลาย ๆ เครื่องเนี่ย การมานั่งดาวน์โหลดทีละเครื่อง อาจจะทำให้เราเบื่อตายได้ ดังนั้นในเลคเชอร์หน้านี้เนี่ยเราจะมีวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมด มาใช้ในรูปแบบของ ISO หรือไฟล์ DVD ในเครื่องของเรากันครับ